สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรถยนต์อเมริกาที่อยู่ได้ไม่นาน โดยการปรากฏตัวของยี่ห้อนี้จะเพียงแค่ระยะเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น ซึ่งมันเป็นแบรนด์อเมริกาแต่ไม่ยืนหยัดเท่าแบรนด์ยี่ห้ออื่น และอยู่ได้ไม่นาน ที่สำคัญตัวถังก็คือพลาสติกไฟเบอร์ หรือพวกคอมโพสิตที่ใช้ในการทำรถยนต์ มันก็คือ Saturn Corporation ที่ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า และปิดตัวเมื่อปี สองพันเก้า ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สามสิบเก้า ปี และปิดตัวเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิบสาม ปีที่แล้ว Saturn Corporation คันแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นะครับเนี่ยคือจะเป็นรถต้นแบบ ซึ่งชื่อมันก็คือโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ลืมนะครับ แต่ว่าเป็นคันแรกที่ก่อนจะทำรถยนต์จริงๆ กลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ General Motors ได้เปิดตัวรถยนต์แนวคิด Saturn หรือดาวเสาร์ คันนี้มีลักษณะคล้ายกับ Saturn เอส แอล คันแรก เดิมทีไม่ได้จะตั้งใจทำขาย แต่ว่าเป็นต้นแบบที่ทดลองทำขึ้นมา อย่างไรก็ตาม จี เอ็ม ได้ทดลองการผลิตแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งก็คือ Saturn ขึ้นมา ในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งทดลองการทำรถต้นแบบ ซึ่งมันถูกต่อยอดในช่วงปีคือ Saturn S Series คันแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ เอส ซี เอส ดับเบิลยู ซึ่งจะมี สาม ซีรีส์ เอส แอล ทู ซึ่งเป็นดาวเสาร์คันแรกดวงแรกของ Saturn ก่อนอื่นคือดีไซน์นะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นออกแนวอเมริกันนะครับนะ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยก็ออกแบบสลัมยุคเลย ส่วนกระจกนะครับผมจะเป็นโทนสีดำนะครับ ทับถมด้วยโทนสีดำ ด้านหลังจะปล่อยว่างไปเลยก็คือเป็นกระจกบานใหญ่ๆไปเลยนะครับ มี สาม แบบก็คือเก๋งสองประตูก็คือ เอส ซี สี่ประตู เอส แอล และ ห้า ประตู เอส ดับเบิลยู เครื่องยนต์จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตร แอล เค ศูนย์ แอล ยี่สิบสี่ แอล แอล ศูนย์ Double Overhead Camshaft เอส ดับเบิลยู ทู เป็น Station Wagon เป็นตัวแวนที่ได้รับการต่อท้ายขึ้นมาต่อจาก เอส แอล ทู นะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานเดียวกันเลย แต่ว่ากระจกนี่จะออกแบบใกล้เคียงกับ เอส แอล ทู แต่เป็น ห้า ประตูก็คือตัวแวกอนนั่นเองนะครับ และเสา C และหลังคาเนี่ยจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงอย่างเห็นได้ชัด รุ่นต่อไปก็คือ เอส แอล วัน กับ เอส แอล ทู ก็คือชื่อเรียกเป็น สอง อย่างเลยคุณผู้ชม ซึ่งมันก็เหมือนเดิมมีทั้งแวน สอง ประตูและ สี่ ประตูดังในภาพนี้เลย เครื่องยนต์ก็ยังคงเดิมก็คือ หนึ่งจุดเก้า ลิตร สาม รหัสเช่นเคย แอล เค ศูนย์ แอล ยี่สิบสี่ และ แอล แอล ศูนย์ Double Overhead Camshaft แต่ดีไซน์มาถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งเห็นได้ชัดก็คือ มีความโค้งมน มีการปรับไฟหน้าแต่ว่ายังคงใกล้เคียงของเดิมอยู่ และมีการต่อยอดอีกตัวก็คือ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง เป็น Station Wagon เช่นเคย ท้ายมีการปรับใหม่ให้ดูโค้งมนขึ้น แตกต่างกว่าตัวแรกที่สุด ด้านหน้ามีการปรับกันชนหน้าใหม่ แต่ว่ายังคงใกล้เคียงกับตัวแรกอยู่ ซึ่งสังเกตเอานะครับว่ามันใกล้เคียงอยู่ แต่ว่าเป็นการปรับโฉมใหม่แล้ว ส่วนบานกระจกก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของ Saturn อยู่ก็คือสีดำทับถมลงไป Saturn Series เอส ซี วัน ใช้เครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft หนึ่งจุดเก้า ลิตร แอล แอล ศูนย์ มีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แรงม้า เก้าสิบสอง กิโลวัตต์ ในช่วงใกล้ๆนั้นเอง จะมีการตามอีกรุ่นก็คือ เอส ซี ทู เอส ซี ทู มีการปรับหน้าตาใหม่และกระจกใหม่อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในปีเดียวกัน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีการเปิดตัวสองรุ่นนี้พร้อมกันเกิดขึ้น ซึ่งดีไซน์บางส่วนอาจจะคล้ายคลึงกับ Chevrolet Cavalier ณตอนนั้นก็เป็นได้ ปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง Saturn เอส สี่ เจที่สาม ยังคงมีอยู่ในรุ่น เอส ซี วัน และ เอส ซี ทู ในขณะที่ตัวถังของรุ่นก่อนไว้มีการปรับโฉมใหม่ ทั้งกันชนหน้าและกันชนหลัง รวมถึงไฟหน้าและไฟท้ายใหม่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Saturn S Series เอส แอล วัน เอส แอล ทู ได้การออกแบบใหม่ ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเลิกการผลิตในช่วงปี สองพันสอง ส่งผลทำให้ S Series นี้มีเจเนอเรชันที่สาม เกิดขึ้น สังเกตว่าไฟหน้าและไฟท้ายมีการออกแบบใหม่ให้แตกต่างกับโฉมแรกซะหน่อย ก้าวสู่ Saturn เอส แอล L Series เกิดขึ้น เรียกอีกอย่างว่า แอล หนึ่งร้อย แอล สองร้อย แอล สามร้อย แอล เอส แอล เอส หนึ่ง แอล เอส ทู ถ้าเป็น Station Wagon ก็จะเป็น แอล ดับเบิลยู หนึ่ง แอล ดับเบิลยู สอง แอล ดับเบิลยู สองร้อย และ แอล ดับเบิลยู สามร้อย เครื่องยนต์จะเป็น สองจุดสอง ลิตร แอล หกสิบเอ็ด เบนซิน และ สามจุดศูนย์ ลิตร แอล แปดสิบเอ็ด วี หก เบนซินเช่นกัน มีการปรับหน้าตาใหม่ในช่วงปี สองพันสี่ ทั้งหน้าตาและท้ายมีการปรับใหม่ให้ดูโค้งมนและทันสมัยมากขึ้น ยอดขายของรถยนต์ S Series หรือ เอส แอล ที่ไม่ดีทำให้ General Motors หรือ จี เอ็ม ต้องยกเลิกสายการผลิตในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ส่วนคันสุดท้ายที่ออกจากสายการผลิตในช่วงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการผลิตอยู่แค่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย คัน Saturn Ion เป็นซีดานขนาดเล็กครับผม ซึ่งไซส์มันก็พอๆกับ Honda City Toyota Vios แหละคุณผู้ชม แต่ว่าเครื่องขนาด สองจุดสอง ลิตร แอล หกสิบเอ็ด สองจุดสี่ ลิตร แอล เอ ที เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก สามจุดห้า ลิตร วี หก นะครับ จะมี สี่ ประตูและ สอง ประตู สอง ประตูนี่จะเหมือนกับ เอส ซี หนึ่ง เลย คือการเปิดประตูคือใช่เลยคุณผู้ชม ดีไซน์จะเป็นรถราคาประหยัด ซึ่งจะดูขนาดเล็กแต่ว่าเครื่องขนาดโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม ซึ่งเครื่อง สองจุดสอง ลิตรนี้จะเป็น Ecotec เป็นของ Opel ณ ขณะนั้น มีการปรับปรุงให้ดีกว่ารุ่นก่อนในปีที่แล้ว จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แรงม้า นี่อาจจะเป็นยุคสุดท้ายของ Saturn ก็เป็นได้กับรุ่น Astra Astra ไม่จำเป็นต้องหาภาพเทียบเพราะว่าพื้นฐานมันใกล้เคียงกันมากก็คือ Opel Astra นั่นเอง ซึ่งคาดว่ามันถูกผลิตออกมาแค่ไม่กี่ปีในขณะนั้น ซึ่งจะมีแค่ สาม ประตูและ ห้า ประตูเท่านั้นใน สอง แบบ และคาดเดาว่ามันจะไม่ถูกส่งออกไปยังประเทศอื่นแน่นอน เพราะว่ามันกำลังจะถึงจุดจบณขณะนั้นก็เป็นได้ แต่อาจจะไม่ใช่เสมอไป ซึ่ง Astra เป็นรุ่นเดียวที่มีความเป็นเยอรมันมากที่สุดณขณะนั้นก็เป็นได้ คือ Opel Saturn Outlook เป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่ของ Saturn ในขณะนั้นไม่มีแค่เก๋งอย่างเดียวก็มี เอส ยู วี อย่าง Saturn Outlook วี ยู อี นะครับผมณขณะนั้นเลย ออกมาพร้อมกัน ซึ่ง วี ยู อี นั้นจะมีขนาดกระทัดรัดกว่า Outlook มาหน่อยหนึ่ง และ เอ็ม พี วี อย่าง Saturn Relay เครื่องยนต์เป็น สามจุดห้า ลิตร แอล เอส เก้า เบนซิน สามจุดเก้า ลิตร แอล แซด เก้า วี หก และ สามจุดเก้า ลิตร แอล จี ดี วี หก และก็ปิดท้ายด้วยรุ่น Saturn Sky เป็น Roadster คันแรกของ Saturn รุ่นสุดท้ายก่อนที่ยุติการผลิตในช่วงปี สองพันเก้า แต่ว่าภายในนั้นอาจจะสวนทางกับภายนอกสักนิดหน่อย แต่ก็เข้าใจครับผม ในประเทศเกาหลีมันก็มีแฝดอย่าง Daewoo จี ทู เอ็กซ์ ซึ่งมันถูกร่วมกับ Pontiac ในขณะนั้นเลย Saturn Sky มันถูกจัดแสดงในงาน North American International Motor Show ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยจะมีเวอร์ชันการผลิตตามมาในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งสันนิษฐานได้เลยครับว่าอาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ถูกขายจริงในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง General Motors ก็ได้ปิดตัวแทนจำหน่าย Saturn ใน สี่สิบหก แห่งในแคนาดา แม้ตัวแทนจำหน่ายของ Saturn ก็ยังขายรถยนต์ Saab ด้วย และ Saturn ตัดสินใจว่าพวกเขาจะไม่สามารถทำคดีทางธุรกิจเพื่อจัดจำหน่ายยานยนต์ Saturn ในแคนาดาได้อีกต่อไป และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีต่อมาเป็นการสิ้นสุดบริษัทของ Saturn จี เอ็ม หรือ General Motors ได้ยุติการผลิตรถยนต์ Saturn เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และยุติของแฟรนไชส์ที่โดดเด่นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ณ ขณะนั้น โดยระยะเวลาก็คือ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผม โอเค ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะ สาเหตุที่นำเอาแบรนด์นี้มาเล่าเนี่ยก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผม คือดีไซน์ของ Saturn เนี่ยคือมันจะออกแบบแนวอเมริกา แต่ว่ามันจะมีความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปในนั้นด้วย ยกตัวอย่างก็คือ Saturn เอส ซี วัน และ เอส ซี ทู จะมีความคล้ายคลึงกับนิสสัน สองร้อย เอส เอ็กซ์ ก็เป็นได้ จุดเด่นของมันก็คือตัวถังที่เป็นพลาสติกคอมโพสิตที่ทาง Saturn ใช้ในการทำรถยนต์ ซึ่งคิดว่ามันเป็นความจริง ซึ่งในการบุบของรถยนต์คันนี้ก็อาจจะเป็นการบุบของพลาสติกคอมโพสิตที่เกิดขึ้นนะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นเทคโนโลยีทางการออกแบบและตัวถังของ Saturn ตัวถังของ Saturn ดีไซน์การออกแบบถือว่าล้ำมาก แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ